Revo Rocco สี่คูณสี่ ตัวแทนกระบะขับ สี่ ที่ทำไว้ให้คุณพร้อมลุยทันที แต่ไม่ทิ้งความสะดวกสบายครับ ด้วยค่าตัวกว่า หนึ่งจุดสอง ล้าน เราจะได้อะไรบ้าง คลิปนี้เราจะมาดูกัน Engine แรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ตั้งแต่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันแปดร้อย รอบ กับแรงม้าสูงสุดที่ สองร้อยสี่ ตัวที่ สามพันสี่ร้อย รอบ ได้มาจากเครื่อง จี ดี Super Power เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ ที่ถึงจะใหญ่สะใจ แต่ก็ประหยัดน้ำมันได้เพราะหัวฉีด ไอ อาร์ หัวฉีดตัวนี้จะต่างจากแบบทั่วไปตรงที่ใช้แรงดันที่สูงมากถึง สองร้อยห้าสิบ เอ็ม พี เอ แล้วมันแรงแค่ไหนล่ะไอ้ สองร้อยห้าสิบ เอ็ม พี เอ เนี่ย มันก็แรงขนาดที่ฉีดน้ำมันให้กลายเป็นเหมือนผงแป้งได้เลยครับ ซึ่งแรงอย่างเดียวก็เท่านั้น มันจะต้องมีการควบคุมที่แม่นยำด้วย รายละเอียดเต็มๆของเรานั้นเคยเล่าเรื่องนี้ไว้แล้วครับ นอกจากหัวฉีด ไอ อาร์ เครื่อง หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี เวอร์ชันที่อยู่ในรถคันนี้ยังมากับเทอร์โบแปรผัน ซึ่งทำให้เครื่องยนต์สร้าง boost ได้ในรอบที่กว้างขึ้น เป็นที่มาของการตอบสนองที่ดีของรถรุ่นนี้นั่นเองครับ อันนี้จะมีเฉพาะในรุ่น สองจุดแปด ขับ สี่ เท่านั้นนะครับ Drive Train กำลังจากเครื่องยนต์จะส่งผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด พร้อม Sequential Shift และจะมี Diff Lock ไฟฟ้ามาให้ด้วยครับ อธิบายหลักการทำงานของ Diff Lock อย่างคร่าวๆกันครับ รถยนต์ของเรานั้นส่งแรงไปล้อหลังทั้งสองฝั่งผ่านเฟืองท้าย ซึ่งหน้าที่ของมันก็คือการแบ่งแรงบิดไปแต่ละฝั่งให้ต่างกัน โดยทำงานในตอนที่รถเลี้ยว นั่นก็เพราะล้อฝั่งในจะหมุนช้ากว่าล้อฝั่งนอก ปัญหาก็คือฟันเฟืองพวกนี้จะส่งแรงไปข้างที่มีแรงต้านน้อยกว่า ซึ่งบางสถานการณ์เราไม่ได้กำลังเลี้ยวรถ แต่กำลังพยายามตะกุยขึ้นเนินแบบนี้ครับ และเมื่อล้อฝั่งหนึ่งมีแรงต้านน้อยกว่า ก็กลายเป็นว่าล้อหมุนฟรีอยู่ฝั่งเดียว ระบบ Diff Lock จึงถูกออกแบบมาให้เราสามารถส่งแรงบิดจากเครื่องยนต์ไปล้อทั้งสองฝั่งได้เท่ากันครับ โดยจะทำได้หลายวิธีมาก ส่วนมากนั้นจะมี pin lock ที่สั่งการด้วยไฟฟ้าแบบคันนี้ครับ ข้อแนะนำก็คือไม่ควรใช้ Diff Lock บนถนน เพราะจะสร้างภาระให้เฟืองและยางอย่างไม่จำเป็นครับ ให้ใช้เฉพาะในพื้นที่ที่แรงยึดเกาะจำกัด และไม่ควรใช้ความเร็วสูงครับ ค่อยๆใช้ความเร็วเครื่องยนต์คลานไปได้เลย ที่เจ๋งไปอีกขั้นของ Revo Rocco นั่นก็คือมันมี Auto Limited Slip มาให้ด้วยครับ ตัวนี้หน้าที่ก็เหมือนกัน คือป้องกันล้อหมุนฟรี ซึ่งจะทำงานตั้งแต่อยู่ในเกียร์ขับ สอง หมายความว่าอุปสรรคเล็กๆน้อยๆ เรายังไม่ต้องใช้ขับ สี่ Diff Lock ก็ได้ครับ พอเป็นตัวขับ สี่ จะมีการจูนคันเร่งให้ออกตัวได้ง่าย รอบเดินเบาลดลง รวมถึงมีการจูนเบรกให้ตอบสนองได้ดีขึ้นครับ ฟีเจอร์เล็กๆที่น่าสนใจก็คือ มีการแสดงทิศทางของล้อให้เราเห็นด้วย เพื่อเพิ่มข้อมูลให้เราในขณะขับบนทางวิบาก Suspension มาต่อกันที่ช่วงล่าง ถ้าคุณจำได้ว่ารถกระบะจะต้องแข่งหรือโยน ช่วงล่าง Superflex ของ Revo จะทำให้คุณลืมเรื่องนั้นไปเลยครับ ต้องอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับช่วงล่างแบบสปริงหรือแผ่นแหนบกันสักนิดครับ ช่วงล่างแบบนี้เป็นแบบที่ค่าความแข็งแปรผันตามน้ำหนักบรรทุก นั่นคือจะทำงานไปทีละชั้น ในช่วงล่าง Superflex นั้นจะอยู่ในกระบะที่ไม่ได้เน้นการบรรทุกโดยเฉพาะ ดังนั้นจะไม่ซ้อนแผ่นเหล็กมาหนามากครับ เพียงแต่เลือกมาพอสำหรับการใช้งาน และจะต้องมีการเลือกความหนืดโช้คที่เหมาะสม โดยความพิเศษนอกจากการ set up ที่พอดีก็คือเหล็กแหนบจะผลิตจากเหล็ก High Tensile Steel ซึ่งทนทานกว่าเหล็กเกรดทั่วไปครับ น้ำหนักของพวงมาลัยจะถูกจูนมาให้เหมาะสมกับความเร็วของรถด้วย ส่วนหน้าหน้านั้นจะเป็นแบบปีกนกคู่ครับ Safety มาตรฐานความปลอดภัยของรถยนต์ในปัจจุบันมันสูงขึ้นมากครับ โดยเฉพาะระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆ ซึ่ง Revo Rocco ใส่มาให้ครับ นั่นคือ Pre-Collision System ระบบความปลอดภัยก่อนการชน ซึ่งจะเตือนเมื่อถึงระยะอันตราย เริ่มช่วยเบรกเมื่อถึงระยะเสี่ยง และจะมีการทำงานเต็มระบบเมื่อหลีกเลี่ยงการชนไม่ได้ Lane Departure Alert ตัวช่วยคนหลับในไหลออกนอกถนน ตัวนี้จะคอยเตือนเมื่อเราวิ่งคร่อมเลนแต่ไม่เปิดไฟเลี้ยว Dynamic Radar Cruise Control ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ตัวนี้เราตั้งความเร็วไว้เท่าไหร่ ถ้าถนนโล่งมันก็จะวิ่งเท่านั้นเลยครับ แต่จะปรับความเร็วลงเมื่อเจอรถคันหน้าแช่ขวา และถ้าเขายอมเปลี่ยนเลนก็จะกลับมาวิ่งเร็วเท่าเดิม ซึ่งตัวช่วยการขับขี่พวกนี้จะจัดอยู่ในระบบ Toyota Safety Sense ซึ่งเป็นมาตรฐานความปลอดภัยที่ใส่มาให้ใน Revo Rocco ครับ ทีนี้มาดูด้านการป้องกันการเกิดเหตุและการควบคุมการขับขี่กันบ้างครับ ที อาร์ ซี วี เอส ซี และ เอ บี เอส ทุกคนน่าจะเคยได้ยินกันมาบ้างแล้ว แต่มันทำงานกันตอนไหนบ้างล่ะ ที อาร์ ซี หรือ Traction Control ทำงานเมื่อระบบตรวจจับการหมุนฟรีของล้อครับ ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้ตอนเราเลี้ยวกลับรถแล้วถนนลื่นเกินไป ระบบจะตัดกำลังเครื่องเพื่อไม่ให้รถเสียศูนย์ เอ บี เอส คือระบบป้องกันการเบรกล็อกครับ ยางของเรามีจุดที่มีแรงยึดเกาะสูงสุดอยู่ แต่ถ้าเลยจุดนั้นไปแล้วก็คือการลื่นไถล เซ็นเซอร์ตัวนี้นั้นจะคอยปกป้องการล้อล็อกนั่นเองครับ ส่วน วี เอส ซี ก็จะทำงานร่วมกับ เอ บี เอส เช่นในสถานการณ์ที่ล้อใดล้อหนึ่งหมุนเร็วกว่าล้ออื่นๆ ซึ่งอาจจะเกิดจากการเข้าโค้งหรือถนนลื่น ระบบ วี เอส ซี จะทำงานร่วมกับระบบ เอ บี เอส เพื่อลดความเร็วของล้อที่หมุนฟรี และดึงรถกลับเข้าสู่ทิศทางที่ถูกต้องครับ ทีนี้มันก็ยังมี อี บี ดี ด้วยครับ ซึ่งเป็นระบบกระจายแรงเบรกด้วยอิเล็กทรอนิกส์ ช่วยป้องกันอาการท้ายสะบัดขณะเข้าโค้งได้ บอกตามตรงเลยครับว่ากระบะเนี่ยถ้าไม่มีตัวช่วยพวกนี้ มันก็เป็นรถอีกหนึ่งประเภทที่น่าหวาดเสียวมาก ถ้ามีระบบพวกนี้เอาไว้ก็อุ่นใจขึ้นครับ ทีนี้มาดูตัวช่วยสำหรับการลุยกันบ้าง ตัวแรกก็คือ เอช เอ ซี ตัวนี้ช่วยไม่ให้รถเราไหลตอนขึ้นเนินขณะที่ปล่อยเบรก ส่วนขาลงก็จะมี ดี เอ ซี ที่จะช่วยควบคุมความเร็วให้สม่ำเสมอ สองระบบนี้ช่วยให้มือใหม่ทางดินอย่างเรามั่นใจในการเดินทางมากขึ้นเยอะเลยครับ อีกเรื่องที่น่ากลัวก็คือการสะบัดจากการพ่วงท้าย ถึงบ้านเราจะไม่ได้นิยมทำอะไรแบบนี้กันเท่าไหร่ แต่ Revo Rocco ก็มี ที เอส ซี มาให้ครับ นอกเหนือจากนี้เป็นระบบเตือนและช่วยเหลือต่างๆ ขณะจอดหรือขับขี่ทั่วไปครับ ตั้งแต่เตือนมุมอับสายตาขณะถอย กระจกมองข้าง เซ็นเซอร์กะระยะรอบคัน และที่เราชอบที่สุดก็คือกล้องมองรอบคันครับ ในส่วนของ Passive Safety นั่นก็คือถุงลม เจ็ด จุด และโครงสร้าง จี โอ เอ Styling Exterior สำหรับ Revo Rocco ตัวนี้นับว่าเป็นตัวปรับโฉมครั้งที่สอง นั่นคือในปี สองพันยี่สิบ จุดเด่นก็คือการเน้นการออกแบบที่แสดงความแข็งแกร่งดุดันพร้อมลุย ตัวรถมีตัวถัง สอง รูปแบบให้เลือกครับ นั่นก็คือ Double Cab สี่ ประตู และ Smart Cab สอง ประตู ไฟหน้านั้นให้มาแบบ Projector Lens และ Bi-Beam แอล อี ดี เปิดปิดปรับความสูงอัตโนมัติ และยังมีไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ แอล อี ดี ไฟท้าย แอล อี ดี แบบ Light Guiding และฝาท้ายมีไฟเบรกดวงที่สาม จุดที่ทำให้รุ่นนี้ดูพิเศษเป็นอย่างมากก็คือกันชนหน้าและกระจังหน้าที่ออกแบบมาสำหรับรุ่นนี้โดยเฉพาะครับ ซึ่งทั้งคันจะเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้าง มือจับประตู บันไดข้าง ยางกันโคลน ไปจนถึง sport bar ด้านหลังที่มีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างด้วยครับ แต่จุดที่ทำให้รุ่นนี้โดดเด่นเป็นพิเศษก็คงหนีไม่พ้นล้ออัลลอย สิบแปด นิ้ว ดีไซน์เฉพาะสำหรับ Revo Rocco พร้อมยาง เอ ที ขนาด สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด โดยตัวรถนั้นมีให้เลือกสีสีที่แตกต่างกันครับ นั่นก็คือสีเทาเขียว Oxide Bronze Metallic สีแดง Emotional Red สีขาวมุก White Pearl และสีดำ Attitude Black Mica Interior ก่อนขึ้นรถเรามาดูที่กุญแจ Smart Key ที่จะมีลวดลายเฉพาะสำหรับ Rocco การใช้งานสามารถปลดล็อกประตูจากรีโมทหรือที่จับประตู โดยในด้านความปลอดภัยนั้นมี Immobilizer และระบบเตือนการโจรกรรม ที ดี เอส ภายในจะเน้นความเรียบดำดุไฮไลท์ด้วยวัสดุตกแต่งสีเงินและสีดำครับ รวมถึงยังมีไฟ Ambient Light สีน้ำเงิน ที่นั่งฝั่งคนขับเป็นแบบปรับไฟฟ้า หน้าจอแสดงผลสำหรับพลขับเป็นแบบ ที เอฟ ที ขนาด สี่จุดสอง นิ้ว ตรงกลางมีแท่นชาร์จรองรับ Wireless Charging แอร์ปรับแยกโซนซ้ายขวา ในด้านความบันเทิงจัดมาให้กับหน้าจอ Infotainment ขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto กับระบบเชื่อมต่อไร้สาย Bluetooth พร้อมลำโพง หก ตำแหน่ง สำหรับส่วนสุดท้ายที่เราคงไม่ได้ลงรายละเอียดมากนั่นก็คือ T-Connect ซึ่งเป็นแอปที่ใช้เชื่อม Toyota ของคุณเข้ากับโทรศัพท์ ซึ่งทำให้การใช้งานนั้นสะดวกมากขึ้นครับ ความรู้สึกแรกที่ได้ลองขับ Revo Rocco ก็คือมันเป็นรถที่ขับง่ายและเสียงค่อนข้างเงียบครับ ซึ่งพอใช้ความเร็วสูง มันก็ยังเงียบอยู่ คือขับสบายเลยครับ ในส่วนของรอบเครื่องนั้นถือว่าแรงเหลือๆครับ สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้ที่รอบต่ำ เกียร์ หก สปีดก็ทำงานได้นุ่มนวล บางทีก็อาจจะนุ่มนวลเกินไปสำหรับคนที่ไม่คุ้นครับ คือรอบเครื่องมันจะอยู่แถวๆ สองพัน รอบตลอดเวลา และบางจังหวะก็เหมือนจะไม่สัมผัสกับความเร็ว เพราะเป็นเกียร์ torque converter ซึ่งมันก็เป็นการทำงานปกติของเกียร์ตัวนี้ครับ ในส่วนของระบบกันสะเทือน โช้คด้านหน้าเขาให้มาค่อนข้างนิ่มครับ ส่วนด้านหลังถ้าไม่มีน้ำหนักบรรทุก ก็จะมีอาการสั่นตามรอยต่อถนนนิดหน่อยครับ แต่ถ้าขับรูดหลุมไปเลย มันก็จะซับแรงกระเทือนได้ดีครับ ส่วนที่เราคิดไม่ถึงมากๆก็คือเครื่องเสียงเขาให้มาดีถึงใจเลยครับ การเชื่อมต่อ Android Auto ก็ทำได้ง่ายมากๆ สำหรับการตั้งค่าเครื่องเสียงที่เราชอบ เราจะตั้งเสียงกลางไว้ระดับที่สี่ เสียงเบสอยู่ สาม แล้วก็เสียงแหลมอยู่ศูนย์ครับ เสียงที่ได้ก็จะออกแนวฟังสบายๆ แหลมไม่บาดหู แต่ก็ยังได้ยินเสียงเบสชัดเจน สุดท้ายขอพูดจุดที่เราไม่ชอบแล้วกันครับ เราคิดว่าพรมที่ให้มาเป็นยางเขาให้มาแผ่นเล็กเกินไปครับ ซึ่งเวลาไปลุยจริงๆ โคลนมันจะมาโดนตรงที่เป็นผ้า ทำให้ทำความสะอาดยากมาก ใครจะไปลุยก็หาซื้อพรมยางเพิ่ม หรือไม่ก็หาอะไรปูไปก่อนนะครับ ดีลแรงๆ ประหยัดเหลือๆ ซื้อ Hilux Revo D สี่คูณสี่ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทต่อเดือน พร้อมรับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง พิเศษส่วนลดสำหรับลูกค้าเก่าที่เข้าศูนย์บริการ โปรดสอบถามรายละเอียดได้จากผู้แทนจำหน่ายโตโยต้าใกล้บ้านท่าน หรือศูนย์บริการข้อมูลลูกค้าโตโยต้า หนึ่งสี่หกแปด บริการด้วย Voice Bot ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และศึกษาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท โตโยต้า ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด